วุฒิศักดิ์คลินิก เพราะความสวยรอไม่ได้
โอ้เปิดเพลงใหญ่เลยว่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบันเทิง 5 หน้า1ครับผม Boy พิษณุครับผม
ต้นหอมศกุนตลาค่ะ
ครับแหมเราเต้นกันอย่างนี้นะครับ
คือข้าวมันเป็นวันหยุด
ห้องตัดต่อนี่สไลด์เสียงดังขึ้นไปอีกเลยนะฮะ
เขาคุณคิดว่าเขาสไลด์ให้เราเหรอ
สไลด์ให้ทำไมอ่ะ
สไลด์ให้ตัวเอง
ทำไมอ่ะ
switcher กันอยู่ก็เต้นกันอยู่ข้างใน
อ๋ออะไร
วันหยุดเนี่ย
วันหยุดเนี่ยคุณหยุดยังจริงๆนี่หยุดยัง
บางคนก็เริ่มหยุดแล้วกันตั้งแต่เมื่อวานหรือลากกันตั้งแต่วันเสาร์วันอาทิตย์แล้วบางคนก็ทำงานวันนี้วันสุดท้ายส่วนพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันหยุดแต่ว่าตอนนี้กรุงเทพลดลงแล้วนะคะ
อื ม มีความสุข
ตื่นสายได้อีกนิดหนึ่งพอลดลง
หน้าช่อง 5ของเราพหลโยธินไม่รู้ติดอยู่หรือเปล่า
ค่ะ ไม่ติด
ติดไหม
ไม่ติด
ไม่ติดครับปกติข้างหน้านี่คือแบบ
หลับได้อะอีกตื่นหนึ่ง
พอสมควร อีกหลายตื่น
ค่ะ
<laughs> นะครับประเด็น SMS วันนี้นะครับสงกรานต์นี้คุณอยากไปเที่ยวที่ไหนกับดาราคนโปรดของคุณนะฮะถ้าเป็นไปได้เนี่ยวันหนึ่งสักวันหนึ่งรายการของเราเนี่ยจะพาดาราไปเที่ยว
เที่ยว
กันดีไหม
เราก็อยากจะพาดาราไปเที่ยวบ้างนะช่วงสงกรานต์เนี่ยเดี๋ยวเราคิดก่อนหาอะไรทำแบบแปลกๆในช่วงวันหยุดกันบ้างแล้วคุณผู้ชมล่ะคะอยากจะพาดาราคนไหนไปเที่ยวที่ไหนด้วยนะ
อืม ที่สำคัญวันสงกรานต์ปีนี้นี่เขารณรงค์หรือเปล่าคุณ ห้ามเล่นแป้ง เขารณรงค์มาพักใหญ่แล้ว นะเรื่องเล่นแป้งเนาะทำไมอ่ะ ชอบให้คนมาปะแป้งเหรอ
มันได้ก็ตรงนั้นแหละ
เขาไม่ได้ปะธรรมดานะคุณเขาปะลูดอย่างเงี้ยปาดขึ้นมาอย่างเงี้ย
ฉันไม่ได้ชอบให้เขาป่า
ทำไมอ่ะ
ฉันชอบคนไปป่าเอง
<laughs>
พืด
เคยไปอยู่ปีหนึ่งงานที่ต่อข้าวสารเล่นแป้งกันโอ้โหตูก็แบบว่า ไหลไปกับคนนะคุณ
ใช่เพราะคนมันเยอะจริงๆคุณผู้หญิงก็อันตรายเพราะผมก็เคยแบบว่าพอเวลาเขามาปะแป้งอ่ะเขามาลุมๆ
แต่อันตรายมาก ครับ
ตอนต้องเรียกคุณกลับมานี่ก่อนเอาสะดือมาคืนด้วย
<laughs> คว้าสะดือฉันไปหรือเปล่าอะไร
ว้าหมดทุกอย่างอะแหละ
ต้องแบบโดนตลอดเลยแบบอาจจะโดนจับก้นจับอะไรอย่างงี้มีเหมือนกันนะคุณขีนาดเป็นผมเป็นผู้ชายผมต้องโดนข้างหน้าข้างหลังเลย
ม ก็ ข้างหน้าข้างหลังอะไรมากกว่ากัน
<laughs> ไม่รู้ชดข้างหน้ามากกว่าแล้วก็เลยต้องออกเลยก็ออกตั้งแต่ไปตอนสักประมาณบ่ายสองผมรีบออกเลยแล้วออกไปตอนตีสอง
แล้วก็อยู่ยันมืดเลยนะเพราะว่าชื่นชอบเลย เอาเป็นว่าคุณผู้ชายเล่นเนี่ยก็อย่าใช้เทศกาลนี้ฉวยโอกาสคุณผู้หญิงนะคะ
ถูกต้องครับ
ส่วนคุณผู้หญิงเองเนี่ยก็
ก็จะฉวยโอกาสเหมือนคุณต้นหอมก็ถือโอกาสนี้แหละ
ถ้าเลยวัยแล้วมีวัยวุฒิแล้วอันนี้ก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นเด็กๆอยู่แต่งตัวให้มันมิดชิด
ลวนลามเด็กๆตลอดเลยคุณเนี่ย
หนูจ๋าหมับ หมอบ <laughs> ไม่ดี
คนละปลาหมึกอะคุณเนี่ยมาถึงข่าวนี้ดีกว่าคุณน้องฤทธิ์เดอะสตาร์นะฮะแฟนคลับเยอะมากนะ
ค่ะ ค่ะ น้องฤทธิ์เดอะสตาร์เนี่ยแฟนคลับเยอะผลงานก็เยอะเขาบอกว่าทำงานหนักถึงขนาดป่วยต้องหามส่งโรงพยาบาลเลยไม่ทราบว่าตอนนี้อาการป่วยฤทธิ์ดีขึ้นหรือยังคะ
ฮะ
ครับก็ดีขึ้นแล้วครับตอนนี้นะครับก็ออกจากโรงพยาบาลได้สัก3 วันแล้วตอนนั้นคือเราเสมหะเยอะมากแล้วก็เสียงเขาเรียกว่าอะไรเสียงบี้ครับเสียงตันที่จมูกใช่แล้วก็
เราก็ไปไม่ยอมตัดข่าว
เสียงแหบด้วยแล้วก็มีอาการของการไอแล้วก็หายใจไม่ค่อยออกด้วยก็ลองร้องเพลงดูร้องเพลงไม่ได้ใช่ครับก็เลยตกใจว่าเอ้ยเราจะไหวไหมกับคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยคือรีบไปหาหมอ2ครั้งนะครับครั้งแรกที่ไปเนี่ยคือหมอบอกว่าเป็นหลอดลมอักเสบนะครับตอนนั้นคือเป็นอาการแรกเริ่มคือเราก็ตั้งใจจะ เขาเรียกว่าอะไรนะคือกันไว้ก่อนไปหากันไว้ก่อนให้มันหายแต่ว่าเราก็ไม่ได้หยุดงานนะครับก็งานก็หนักก็เลยทำให้อาการมันหนักหนักขึ้นเรื่อยๆร่างกายเรา ไม่ได้พักผ่อนแล้วมันก็อ่อนแออยู่ในช่วงนี้แล้วก็มีเชื้อโรคเข้ามานะครับแล้วก็อาจจะทำให้เกิดการอักเสบอยู่ข้างในหลอดลม
แต่เขาตอบเก่งขึ้นเยอะ
อยากไปทัวร์กับ Boy อยากไปทัวร์กับ
ตอบเก่งขึ้นเยอะเนาะ
Boy ตอนนี้จัดทัวร์นะคะขึ้นเครื่องบินจากกรุงเทพไปพัทยานะคะ
จะไปทำไมล่ะไม่มีเครื่องบิน เมื่อวานงานเมื่อวานผมก็ไปนะ
ทำไมไม่มี Boy อะคะ
ไม่มีเสียใจเนี่ย
ทำไม อะ
แล้วน้องลิศก็พูดภาษาอีสานด้วยคุณ อย่างนี้เลย
นี่มันเป็นคนภาคอีสาน
เป็นคนร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดผมว่าเนี่ยเราโอ้พูดแล้ว
อ๋อ คุณนี่ต้องภาคใต้ดูจากสีผิวเข้มๆไปงานสีพระ
ผมคนเหนือ ผมคนเหนือ สีผิวเนี่ยมันมากับแสงแดดที่เปลี่ยนไปอากาศ เฮ้ยคุณน่ะ ผมคนเหนือ
จริงเหรอ
มาข่าวนี้มาดีกว่านะคุณตั้งแต่ข่าวคุณที่คุณมีฉายานะ
อืม
หอมรู้โลกรู้เนี่ยที่คุณเชาๆออกมาเคยครั้งหนึ่งที่ข่าวออกมาจากคุณแหละว่าพี่เชาเนี่ยไปกินข้าวคุณไข่มุก
อ้าวก็เขาเล่าให้ฉันฟังเขาไม่ได้บอกนี่ว่าหอมอย่าบอกใครนะเขาไม่ได้กำชับประโยคนี้
คุณก็เลยไปบอกเลย แต่ได้ข่าวว่าไอ้คำประโยคนี้ห้ามบอกใครนี่มันจะยิ่งเป็นแรงกระตุ้นทำให้คุณต้องบอกไม่เหรอ
แต่เวลาฉันบอกต่อฉันก็บอกว่าแล้วอย่าบอกใครนะพอเขาเล่าให้ฉันฟังใหม่ทีฉันก็จะพูดกำกับอย่างนี้ข่าวมันก็จะมาช้าหน่อยแต่นี้พอไม่ได้บอกกำกับฉันก็เลยมาเร็วนิดนึง
ไปถามคุณไข่มุกบ้างดีกว่าว่าไปกินข้าวกับพี่เชาๆจริงหรือเปล่า
ไปกินข้าวจริงค่ะ เพราะว่าพี่เชาอยู่แถวนั้นพอดี แล้วก็พี่เชาก็ทำงานด้วยกันค่ะ ก็สนิทกันเป็นพี่เป็นน้องกันค่ะ ไม่มีอะไร พี่เชาก็เป็นคนน่ารักอะค่ะอัธยาศัยดี คุณแม่ก็ชอบพี่เชาเพราะว่าคุณแม่บอกว่าเออเนี่ยพี่เชาแบบคิดมุกได้ยังไง พี่เชาเป็นพี่ชายกันแล้วกันนะคะ เพราะว่าก็ ยังไม่อะไรอะค่ะมุก แค่นี้ก็หลงแล้วค่ะพี่เชา <laughs> ก็พี่เชาก็น่ารักอะค่ะคุยด้วยแล้วก็สบายใจ มีอะไรก็ปรึกษาแล้วก็สบายใจอะค่ะ ก็คุยแล้วก็โลกสดใสค่ะ แต่ว่าสำหรับมุกพี่เชาก็กับมุกก็เป็นพี่ชายน้องสาวก่อนดีกว่านะคะ คุณแม่เปิดทางเหรอ <laughs> โอ้ยเหงื่อแตกเลย <laughs> พี่เชา ไม่รู้ไม่อยากให้พูดให้คนอื่นที่พี่เชาจีบไม่สบ ใจ <laughs> ไม่รู้พี่เชาจีบใครแต่ถ้าจีบไข่มุกก็ดีใจค่ะ แต่ว่าพี่เชาก็สำหรับมุกก็รักพี่เชาเหมือนพี่ชายค่ะ
เสียใจไปนะพี่เชาเขารักคุณแบบพี่ชาย
แรกๆช่วงรู้จักกันใหม่ๆโอ้ฉันไม่มีอะไรในกอไผ่ฉันแค่ไปเดินดูรถด้วยกัน
คุณก็เป็นข่าวพี่เชา เออนะจริงๆแล้วก็เพื่อนกันก็ไม่เห็นข่าวไม่เห็นแปลกเลย
ไม่กินกันเองไม่ไหวจริงๆ
<laughs> เอามาถึงอีกหนึ่งข่าวดีกว่าคุณคนนี้นี่เคยแบบว่าเล่นละครกับผมนานมากนะผมเข้าวงการใหม่ๆนี่ก็นางเอกคนแรกของผมนาเดียขอโทษครับ
นาเนียเหรอ
นาเนียเอ้ยไม่ได้มันสิงโตนาเดียนิมิตวณิช
ชอบมานาเดียน่ารักดี
เขาเป็นคนวาง character ตัวเองได้แบบอยู่ยงคงกระพันมากเลยนะ
นอกจากเล่นละครติดตามผลงานเขาไม่ว่าจะเป็นการแสดงนะคะรวมไปถึงงานพิธีกรเนี่ยติดตามเรื่องราวของเขาบ้างดีกว่าล่าสุดเขาบอกว่ายอมรับแล้วนะคะว่าคบกับหนุ่มนักการเมืองฉายาหล่อจิ๋วค่ะหม่อมหลวงอภิมงคลโสนกุลนะคะแล้วก็เขาบอกว่าคู่นี้ดูท่าจะหวานกันซะด้วยสื่อไปเจอคุณนาเดียค่ะในงานโครงการถวายพระพรออนไลน์เฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษาอัปเดตเรื่องหัวใจกันหน่อยค่ะนาเดีย
จริงๆเดียก็ใช้ชีวิตแบบ ไม่ได้หวือหวาของเดียอยู่แล้วนะคะแต่บังเอิญว่ามันคงมาเดินแถวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีคนเห็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ปิดนะคะปกติแล้วก็ไม่ได้เปิดหรืออะไรประมาณนั้นก็คือใช้ชีวิตธรรมดาปกติเท่านั้นเองค่ะก็เลยพอมีคนเห็นบ้างในช่วงหลังๆนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ทำอะไรน่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดินกันปกติ ประมาณนั้นนะคะช่วยถือของช่วยอะไรก็สุภาพบุรุษปกติประมาณนั้นนะคะก็คบกันแหละค่ะก็คบกันก็ดูโตแล้วอ่ะเดี๋ยวว่าอายุก็ ขนาดนี้แล้วก็มีบ้างก็ได้ ปล่อยไปเรื่อยๆอะค่ะไม่ได้รีบร้อนไม่ได้อะไรมันเลยจุดแล้วมันเลยจุดชีวิตที่แบบว่า <laughs> จะต้องแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบว่าเดือดร้อนขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้ามันดีมันก็ดีถ้าเกิดว่ามีอะไรจะต้องเป็นอย่างไงมันก็เป็นอย่างนั้นผัดกันดูแลกันไปกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรเป็นคนเปิดเผยแล้วก็จริงใจอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องหลายชั้นอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ต้องแบบอันนี้กำลังคิดอะไรอยู่นะเอ๊ะหรือพูดอย่างนี้แปลว่าอะไรไม่ต้องตีความหมายค่ะง่ายดี
มัน
แต่งเลยพี่เดียแต่งเลยผมเชียร์ อยากให้พี่เดียแต่งงาน
คือเดี๋ยวนี้ผู้หญิงยุคใหม่ไม่คำนึงถึงเรื่องการแต่งงานแล้วนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องมีลูก คนที่ทำงานมากๆแล้วก็บางคนเนี่ยนะเท่าที่น้องหอมได้คุยอ่ะทุกคนกลัวเหมือนกันหมดคือกลัวเลี้ยงลูกออกมาไม่ดีเพราะสังคมตอนนี้มันมีทั้งฟอนเฟะ
กลัวสังคม อืม
สิ่งเร้าไอ้ไม่ดีเนี่ยมันสามารถเข้าสู่ลูกเราได้ง่ายมากแค่คลิกเข้าไปในอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเอง
อืม อยู่ที่ใจอย่างเดียวนะคุณ
อ่า
มีคนเคยบอกว่า ถ้าแต่งงานแล้วเหรอเรื่องมีลูกไม่มีลูกเนี่ยมันคือเรื่องธรรมชาติของโลกใบนี้
อือหือ
ทุกทุกทุกช่วงเวลามันย่อมผ่านไปเสมอมาช่วงนี้ก็คือเกิดแก่เจ็บตายการมีลูกเป็นเรื่องธรรมชาติอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็ต้องยอมรับกับมันได้ถ้ายอมรับตรงนี้ได้ก็โอเค
อืม ก็ไม่ได้ไง
ก็มีแต่ต้องมันไม่รู้เลยผมว่ามันบางคนก็ยอมรับไม่ได้เนาะ
เอออยากจะสตาร์ฟชีวิตไว้อยู่แค่นี้
ก็มี แล้วคุณนะคุณอยากมีลูกมาจริงๆแล้วอะเรื่องแฟนไม่ต้องคิด
โอ้ผู้หญิงคง อ้าว
หมายถึงว่าผ่านเรื่องแฟนไปก่อน
แล้วจะมีลูกกับใครล่ะ
ก็ผ่านเรื่องแฟนไปก่อนเดี๋ยวไปหาทีหลังถามเรื่องลูก
<laughs> โอเค ผู้หญิงน่าจะอยากมีลูกทุกคนต้องเป็นคนรักเด็กด้วยแหละก็เลยอยากแบบมีลูกของตัวเอง
วันนั้นเห็นเตะเด็กไปงานด้วยกัน
เอาร้องมากทำไมล่ะเอ้ยไม่ใช่ไม่เคย ไม่มีรักเด็กชอบเด็กผู้หญิงแต่ว่าแต่งตัวน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเดี๋ยว
เกิดได้ที่เรายอมรับเกิดได้แก่ไม่เอา เจ็บนิดหน่อยได้ตายไม่มีวันเลยไม่มีวันเลยจริงๆเหอะ
เจ็บ ตายอ่ะ ไอ้นี่ฝืนธรรมชาติเอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะจะมีความรักของหนุ่มสาวคู่นี้9 ปีแล้วคุณ
คู่นี้ 9 ปีบ่มรักกันมาอย่างยาวนานมากแล้วใกล้จะลั่นระฆังวิวาห์แล้วแต่เขาทั้งคู่เป็นใครช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
สงกรานต์ปีนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ขอให้เวลาไปเล่นน้ำก็ขอให้สนุกมากๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ด้วยค่ะ
ก็อยากให้ วัยรุ่นทุกคนนะครับ มีสุขภาพพลามัยแข็งแรงแล้วก็พ่อแม่นะฮะกลับไปรดน้ำดำหัวท่านนะฮะแล้วก็เวลาจะเมาอะไรก็ หลับอยู่ที่บ้านหลับอยู่ในรถอย่าขับรถให้เกิดอันตรายนะครับความขวัญปีนี้นะฮะสงกรานต์นี้ห้ามใครตายฮะขอบคุณมากครับ